สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้ก็กลับมาสู่ช่อง Jed The Squish นะคะ ตอนนี้เจด้ากำลังเดินทางไปร้านของพี่สแตมที่เพิ่งเปิดใหม่ อยู่ที่คอนโด The Regent นะคะ แล้วก็ มันอยู่หลักสี่ใช่ไหมบ้านเจด้าก็อยู่หลักสี่คืออยู่ใกล้มากไม่ได้ออกถนนใหญ่ก็ถึงแล้วอ่ะ ใช่ไหมคุณแม่
ก็นิดเดียวลูกมาที่กัน ใหญ่ค่ะ
โอเคก็เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศกันนะคะ วันนี้เป็น วันเปิดร้านด้วยก็เห็นว่าคนเยอะอยู่นะ เพราะตอนนี้เปิดไปสักพักแล้วแหละ คือเจด้าเพิ่งได้ออกจากบ้านนะ ก็เห็นพี่แตมเขาลงว่าคนมาเริ่มมาเยอะแล้วก็ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าร้านจะเป็นยังไง
สวัสดีค่ะช่องในคอมนะคะ nony.co เข้ามา
โอ้โห มาเป็นแล็บก้อนเลย ก็ตอนนี้นะคะเจด้าก็ถึงร้านของพี่แตมแล้ว แต่ตอนนี้ มาอยู่หลังร้านค่ะ
อยู่ในสต็อกของพี่แตมค่ะเราก็จะเอาสกุชชี่นะคะยัดเข้าไปที่เสื้อนะคะเราก็เดินออกไปจากร้านค่ะ
เห็นไหมน้องมิ้งอ่ะเขา มีมารยาทดี
มีมารยาทเหมือนใครบางคน
หน้าอาจจะดูแปลกๆไปหน่อยนะคะ
ดูหน้าเสียโฉมเลย
เสียโฉมแล้วก็อันนี้ใช้แรงงานเด็ก
ใช้งานเด็กเราจะไปประท้วงกัน
ข้างนอก ไปดูข้างนอก แอบดูข้างนอก มิ้งพาแอบดูข้างนอกหน่อย แอบดูข้างนอกแอบดูข้างนอก คนเยอะมาก เราก็ต้องมาอาศัยอยู่ข้างหลัง
อ้าวแม่นมสวัสดีลูกบูมเมื่อกี้คิดอยู่ทำไมเจด้าน่าจะมา เจด้า
อยู่ข้างในแล้วลูก
พี่แตมให้ปัดหางไป
ได้ ปิงซูของพี่นี่แหละ หมดสภาพแล้วแต่ละคน
เก็บไว้เก็บไว้ไปดูไปน้องน้อง
ก็วิดีโอต่อไปนี้นะคะก็คือ เราทุกคนรวมหัวกันแกล้งพี่พานะคะปะพาว่า มีเด็กมาชนกล่องสกุชี่กล่องสลามของเขา แล้วแตกหมดเลยทุกอัน แล้วเด็กหนีไป ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าพี่พาจะ reaction จะเป็นยังไง แล้วเราจะแกล้งกันยังไงนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลย
พวกเซตทำสลามที่มันเป็นกล่องอ่ะ มีเด็กคนนึงทำร่วงหมดเลยอะแตกทุกกระปุกเลยอะ
อย่างนี้เขาเรียกว่าแผนชั่ว
ให้พี่แตม
ซูมเข้าไปหน้าของคนคนนั้น
พูดเองเขาจะเชื่อเราเหมือนกัน
อ่ะเอาเบอร์พี่พาไป
ได้งั้นเดี๋ยวถ่ายนะ
เดี๋ยวเขาโทรเอง
เขาจะทำชั่วกันแล้วใช่ไหม
เราไม่ได้
ใครก็ได้ถือกล้องให้เราหน่อยดิ
ได้ไง
พี่ถือให้ได้
ทุกคนตอนนี้ค่ะ นี่คือผู้ร่วมรายการความชั่วร้ายนะ
ฟังเพลงหน่อยมะ เพลง
ผิดเบอร์นะเดี๋ยว
ถ่ายมันแบบว่า
อย่าบอกนะว่าเขาจะเมินเรา
จริงจังปะ
เดี๋ยวเขาก็รับเว้ย
พี่พานี้พิมพ์นะคะ
จ้าพิมพ์ว่าไงหนู
พี่พาจะมาร้านพี่แตมไหมคะ
ไปจ้า
พี่พาคือพิมพ์มีอะไรจะบอกอะ
ว่า
พี่ใจเย็นๆนะ คือของที่พี่เอามาขายอะที่มันเป็นกล่องพวกสลามพวกเซตทำสกูชี่อะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็นกล่องอะค่ะพี่พา มันมีน้องคนหนึ่งอะชนร่วงมาจากชั้นแตกหมดเลยอะ
หมายความว่าไง
คือกล่องมันพวกกระปุกพวกอะไรเงี้ยมันแตกหมดเลยอะค่ะพวกสลามเงี้ยมันไหลแตกหมดเลยอะ
เออเหรอแล้วหนูทำไงกันนะ
หนูก็เก็บกันอยู่อะ
อ๋อแล้วน้องเขาว่าไงพ่อแม่น้องว่าไง
น้องเขาก็แบบ น้องเขาวิ่งหนีไปแล้วอะ
อะไรคือวิ่งหนีพิมพ์
น้องเขาวิ่งพอน้องเขาชนร่วงมันแตกน้องเขาก็วิ่งออกไปจากร้านเลยอะแล้วแบบคอนโดมัน ใหญ่อะ พวกหนูก็ตามกันหาไม่เจออะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูก็ให้แตมเคลียร์แล้วกันเดี๋ยวพี่จะเข้าไปอยู่ให้แตมเคลียร์แล้วกันเพราะตรงนั้นพี่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ไงพี่ติดสายคุยเรื่องยาของพ่ออยู่เดี๋ยวพี่รีบไปนะ
อ๋อ ค่ะ
จ้าจ้าจ้า
ต้องให้คนที่เฉลยมาเป็นบูมไม่เพราะเสียงนางจะเฉลยสนุกกว่า
เรารอพี่พามาทำไมเราไม่รอพี่พามาแล้วก็เฉลยเออไม่เอาดีกว่า
ไม่โทรไปดีกว่า
นี่เข้ามาแทรกนะ
ฮะ เปล่า
สรุปสุดท้ายนะคะเราก็ไม่ได้โทรไปบอกนะเพราะพี่พาไม่รับนะคะแล้วก็เลยรอให้พี่พามาถึงร้านแล้วก็เฉลยให้รู้เลยก็ตอนนี้พี่พาก็รู้ไปแล้วนะเจด้าลืมถ่ายตอนที่พี่พารู้เพราะว่าเข้ามาเร็วมากเรายังไม่ได้เตรียมตัวกันเลยก็พี่พาก็ขำๆนะคะพี่พาไม่ได้โกรธอะไรนะก็ อย่าซีเรียสนะคะอย่าอินเกินไป <laughs> ก็โอเคก็เดี๋ยวไปดูเจด้า ไปดูกันต่อเลยแล้วกัน สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เจด้าก็กลับมาจากร้านพี่แสตมป์ เป็นที่เรียบร้อยนะคะตอนนี้ก็เจด้าก็อยู่บ้านแล้ว ก็คืองานเนี่ยคนเยอะมากคนมาเรื่อยๆเลยนะเจด้าไม่ได้ซื้ออะไรกลับมานะคะแต่ว่าได้สกุชี่จากพี่พิมพ์หรือว่าพี่พิมพ์ Heart for Chris นะคะได้กลับมา2ตัวเป็นนี่เลย นี่สกุชี่ตัวใหม่ล่าสุดของแบรนด์พี่พิมพ์นะคะชื่อว่า Princess C นะคะ นี่ ซูมดูใกล้ๆ น่ารักมาก มีสองสีนะ เป็นสีฟ้ากับสีเหลือง เดี๋ยวเจด้าจะมารีวิวแบบ นะรายละเอียดอีกให้อีกคลิปหนึ่งนะคะ น่ารักมากๆก็ต้องขอบคุณพี่พิมพ์มากๆเลยนะคะ ก็งานวันนี้ก็สนุกมากๆเลยนะ แต่คือที่ร้านพี่แตมเนี่ยอยู่ใกล้บ้านเจด้ามากก็ถ้าเกิดใครไปนะคะ ก็อาจจะได้เจอเจด้าอยู่ที่นั่นบ่อยๆนะ เพราะว่าอยู่ใกล้จากบ้านเจด้ามาก ไม่ต้องออกถนนใหญ่เลยก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้เจด้าด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์ให้ด้วยว่าอยากให้เจด้าทำคลิปแบบไหนอีก เพราะเจด้าจะกลับมาพยายามเนี่ยลง YouTube บ่อยๆให้ทุกอาทิตย์แล้วนะคะ ก็วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย